วันนี้เจโฮมก็จะพาเพื่อนๆมาชมบ้านฝั่ง ใกล้วงแหวนรังสิตอีกหนึ่งหลังนะฮะ หลังนี้เพื่อนๆดูจากทรงลักษณะ ของหลังคาเนี่ยนะฮะ หลายๆคนที่เป็นสถาปนิกนักออกแบบหรือว่าเป็นช่างนะครับ จะต้อง ดูแล้วว่าหลังนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน วันนี้DeHome by เจโฮมพาเพื่อนๆมาเปิดบ้านสวยอีกหนึ่งหลังนะฮะ หลังนี้ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเมืองนะ หลังนี้อยู่ธัญบุรีคลอง 7สำหรับเพื่อนๆที่หาบ้านที่รีโนเวทเกิน 100% พร้อมอยู่นะฮะ หลังนี้เจโฮมฝากเป็นอีกหนึ่ง choice ตัวเลือกนะครับ เพื่อนๆสังเกตแค่หลังคาของบ้านหลังนี้ก็ สัมผัสได้ถึงความพิเศษความว้าวแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเจโฮมจะพาเพื่อนๆไปชมภายในตัวบ้านว่า จะตอบโจทย์แล้วก็ฟังก์ชันเรารีโนเวทให้ โดนใจขนาดไหนนะครับ มาดูไปพร้อมกันครับ มาครับก็เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาเข้ามาในตัวของหน้าบ้านนะครับ ก็คือจะตัดจาก บริบท ของความวุ่นถนนหน้าบ้านนะครับ ก็ตัดเข้ามามุฟเข้ามาในจุดนี้เลยนะฮะก็จะเป็นจุด มุมอเนกประสงค์ได้นอกเหนือจากที่เราจอดรถนะครับ เพื่อนๆจะทำเป็นมุม นั่งเล่นปาร์ตี้ปิ้งย่างได้หมดเลยฮะ indoor outdoor นะครับ หรือว่ามีลูกๆก็สามารถวิ่งเล่นบริเวณนี้ได้นะครับ เพราะว่าจุดนี้นะครับทีมงานก็ทำเป็นรั้วทึบให้นะครับ แล้วก็แต่ก็ไม่ได้ทึบซะหมดนะครับ ก็ทำเป็นโปร่งแสงนะครับ ก็ยัง ให้ความโฟลว์ของอากาศเวลา อากาศ ถ่ายเทความลงความร้อนนะครับ ก็ไม่ได้ทึบตันนะครับ ก็ยังเห็นบริบท หน้าบ้านอยู่นะครับ แล้วก็วิวหน้าบ้านก็สวยด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุมไฮไลท์นะครับ ซึ่ง ทุกคนในครอบครัวก็สามารถมาดื่มด่ำความเป็นพื้นที่สีเขียว ความเป็นธรรมชาติจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็ระบบน้ำระบบ ระบายน้ำทีมงานก็ติดตั้งให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็มีก๊อก service ให้เรียบร้อยนะฮะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมไฮไลท์ที่ เป็นมุมที่ห้อง master สามารถมองมาจุดนี้ได้อีกมุมหนึ่งเดี๋ยวเจ้าโฮมจะพาเพื่อนๆไปรับชมกันนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมรับแขก หรือว่ามุมนั่งเล่นของครอบครัวก็ได้นะฮะหลังนี้นะครับหรือแล้วก็ในส่วนของขวามือของตัวกล้องก็ทีมงานก็ติดตั้งตัว ชุดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าญาติๆมาที่บ้านก็อาจจะต้องชาร์จโทรศัพท์นะครับตรงนี้ทีมงานก็ติดตั้งไว้ให้ในหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นมุมห้อง Master Bedroom นะฮะก็มุมนี้ได้ค่อนข้างกว้างเลยนะแล้วก็ คนที่อยู่ห้องนี้นะครับก็สามารถ take view สวนที่เราจัดให้หน้าบ้านได้เลยนะฮะก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือก็ได้นะฮะมุมนี้หรือว่าเป็นมุม ทำเป็นมุมทำงานได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆก็ด้วยความห้องนี้ก็ได้ไซส์ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะวางเป็นเตียง king size ก็ยังเหลือเนื้อที่เหลือๆให้ลูกๆได้วิ่งเล่นหรือว่าทำเป็นมุมทำงานเพิ่มได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุมอเนกประสงค์ นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถทำเป็นมุมทำงานหรือว่าทำเป็นมุมโต๊ะทานข้าวมาวางก็ได้นะฮะทีมงานติดตัวโคมดาวไลท์ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงโซนนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะฮะหลังนี้เราทำ island ไว้ตรงกลางของตัวห้องครัวเลยนะครับเพื่อนๆตัว island เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถปรับเป็นโต๊ะทานข้าวหรือว่าเป็นมุมปาร์ตี้เพื่อนๆได้นะฮะก็สายปาร์ตี้หลังนี้ก็ ไม่ควรพลาดนะฮะก็สามารถนั่งชิลนั่ง drink กันมุมนี้ได้เลยนะฮะก็ มีจุดล้างมือตรงนี้ได้เลยนะฮะจุดเตรียมพวกข้าวของสำหรับเครื่องครัวนะครับก็จุดนี้แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็เป็นมุม เตาแก๊สนะครับก็ติดฮูดให้เรียบร้อยนะครับหลังนี้พิเศษนะครับก็จะซ่อนตัวชุด ปั๊มน้ำไว้ด้านหลังของตัวเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็มุมด้านข้างของเครื่องซักผ้าเพื่อนๆก็สามารถเก็บพวกอุปกรณ์ช่างไว้มุมนี้ได้เลยนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นทั้งห้องอเนกประสงค์แล้วก็ห้องนอนห้องที่2นะครับเพื่อนๆมุมนี้ก็ถือว่าเป็นมุมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ ห้องนี้นะครับก็เป็นมุมทำงานหรือว่าวางพวกโต๊ะคอมเล่นเกมมุมนี้ได้เลยนะฮะพื้นที่ตรงนี้ก็เหลือๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ส่วนในโซนของเพื่อนๆที่จะเอาไว้สำหรับ ทำเป็นเตียงนอนหรือว่าห้องนอนก็จะเป็นมุมนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นห้องนอนที่อยู่ใต้หลังคาก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับใช้นะครับเพื่อนๆงั้นเดี๋ยว เจ้าโฮมจะพาเข้าไปดูห้องใต้หลังคากันนะครับ ครับห้องใต้หลังคาเราก็มีช่องแสงให้นะครับมุมช่องแสงก็จะเป็นวิวเพื่อนบ้านนะครับก็หลังนี้จะดีนิดนึงนะฮะเพื่อนบ้าน หน้าบ้านของเพื่อนบ้านจะปลูกเป็นดอกไม้ไว้นะฮะก็ช่วงเช้าๆก็สามารถเปิดหน้าต่างรับลมแล้วก็ชม ดอกไม้ของวิวเพื่อนบ้านได้เลยนะครับเพื่อนๆ และที่เป็นจุด ที่ทุกๆคนจะต้องใช้กันทุกเช้าเย็นหรือว่าแทบจะตลอดทั้งวันก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำหรือว่าห้องอาบน้ำนะครับเพื่อนๆมาชมกันว่าหลังนี้จะเมคโอเวอร์ให้ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ ห้องน้ำหลังนี้ก็ได้ความโอโถงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวสุขภัณฑ์นี่ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับเป็นสุขภัณฑ์ระดับ เกิน5ดาวเลยนะครับเพื่อนๆรับประกันว่าเพื่อนๆที่ชอบนั่งห้องน้ำนานๆนะครับหลังนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวโซนอาบน้ำเราก็จะแยกให้นะครับเวลาอาบน้ำก็ น้ำก็จะไม่กระเด็นมาโดนในส่วนของตัวสุขภัณฑ์นะครับเพื่อนๆ สวยไหมครับเพื่อนๆ สวยเนาะหลังนี้ ก็ถือว่าเป็นบ้านชั้นเดียวที่ Makeover แบบสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆที่เป็นครอบครัวเริ่มต้นหรือว่าเพื่อนๆที่อยากได้บ้านไซส์หลังไม่ใหญ่มาก อยากให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ หรือตัวเองมาอยู่เองนะครับ ก็หลังนี้เจ๊หงก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งหลังตัวเลือกนะครับ หลังนี้อยู่ธัญบุรีคลอง7นะครับก็ค่างวดของเขาจะอยู่ที่ไม่ถึง 6,000 บาทนะครับ หลังนี้ สนใจทักเจโฮมกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ